นี้ ช่วยป้า ช้างวาเลนไทน์หลุดนะครับ
สวัสดีจ้า พอดีป้าดาวโทรมาเนาะว่าน้องวาเลนไทน์หลุดนะคะ โทรมาให้ไปช่วยจับ เพราะว่าลุงพลไม่อยู่ ไม่รู้ลุงพลไปไหนเนาะ เดี๋ยวไปถามป้าดาวดูก่อนนะคะ เห็นนะ นู่นนะคะ วาเลนไทน์อยู่นู่นนะป้าดาวเดินวนอยู่นอก ไม่รู้ว่าวาเลนไทน์จะให้จับหรือเปล่า เอาส่องดูวาเลนไทน์อยู่นู่น เอาเฮ้ยมา
แม่เอ้ย
เออทำอะไรทำไมไปเดินตามแม่อย่างนั้นน่ะ
โอ้ยทันที่แม่ไปเลยเนาะ
โอ้ ทำไมทำไมถึงหลุด
ฝนเมื่อกี้เด้ฝนแรงด้วยเนาะ
ฝน อืมฝนแรงด้วยนะคะ สาธุเด้อนี่
มาอะไรนึกว่าช้างหายไปไหนนู่นนะลงไปอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ
ตะปูนะ ไปอยู่ในป่า
นู่นไปอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ
อ้าวว่าทำไมหนูหลุดแล้วลูก ฮะเอาพี่เสียมอง
ฝนตกแรงเนี่ยเมื่อกี้
เอาไปไปเดินตามพี่เสียไปเลยไหนหลักเสาไอ้นี่อยู่ไหนปะ มาเดินตามพี่เสียมาลูก โอ้ยเนาะ ลุงพลไปไหน
คนไปตัดหญ้ากำลังมายังไม่ถึง
ลุงพล อ๋อ เอาเดี๋ยวให้พี่เสียใส่ปอกเนาะ
ลุงเขาไม่ได้ใส่ตัวยูไว้บอก สงสัยไม่ได้ใส่ตัวยูใส่ตะโกะเฉยๆนะ
ตัวเกาะมันหลุดง่ายทำไมไม่ใส่ตัวยูฝนแรงอย่างนี้
สงสัยหลุดไอ้ตอนฝนนี่แหละ
อืมเล่นเนาะ โอ้ยดูแม่ดาวรุ่งนะคะหนุนน้ำมาแล้วนะคะ
แม่ดาวรุ่งก็พันนั่นขึ้นมาไม่ได้อีกนั่น
พันบ่เดี๋ยวให้พี่เสียดูให้
พัน เห็นไหมอยู่ที่เดิมนั่น
เอาโอ้มืออะ มืออะนู่นมือมือมือ
ใช่
อ่าวาเลนไทน์ให้พี่ใส่ปอกก่อนลูก โอ้ยวาเลนไทน์เอ้ยฝนแรงไงลูก ได้แล้วใช่ไหมโอเคเปล่า แต่เวลาเล่นแรงๆไปหลุดด้วยเนี่ยถ้าทำปอกอย่างนี้
แน่
ใส่ตัวยูเลย เอาตัวยูมาใส่มันมาตรฐานกว่าเวลาน่ะ
นู่นน่ะสงสัยเดินไปเล่นถึงถนนนู่นแหละ โอ้ เนาะ
<laughs> โอ้ ดีนะไม่ออกไปกินข้าวเขาน่ะนะ ดูเนี่ยข้าวชาวบ้านเต็มเลย โอ้ยเจ้าว่าเอ้ย
มาตกใจหมดว่าช้างหายไปไหนวะ
อะไรไปดูดาวรุ่งว่าไหนติดตรงไหน
ติดพันหมดเลยนั่นมาไม่ได้เลยนั่น
โอ้ยแม่ดาวรุ่งเอ้ยเจ้าเนาะ
น้อยๆก็มาไม่ได้หรอก
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าไปเฮ็ดหยังนั่น <laughs> อะไรไปโทษปอกขาก่อนแล้วก็ดึงเชือกขึ้นมาใช่ไหมป้า
ได้ รอบเดียวเอง
บ่
นั่นหมุน
เออรอบเดียวกูบอกเอา
เดินหมุนรอบตรงนี้
ก็นั่นแหละก็เอาเอาพาเข้าไป
เมื่อกี้ลูกเขาก็ไปอยู่นู่นนะอยู่ตรงน้ำนั่นนะ
<laughs>
โอ้ย
เข้าไปหาแม่เขาด้วยเนาะ
เขาไปหาแม่เขาเนาะ
เอาไปพาแม่ดาวรุ่งวนไปนู่นงั้น
เดินวนออกมาอย่างนี้แหละ
ไป ไปดาวรุ่งไป ดาวรุ่งถอยถอย
ถอยแล้วถอย
มา
ถอยรอบนึง
ถอยมาเออถอย
ถอยแล้ว
ถอยไปกับน้องว่ะไป ไปกับพี่เสียเลย แม่ดาวรุ่งสงสัยจะกลัวน้ำนะคะ
ถอยมาถอยถอย
เออถอยวนเออวนไปกับน้องเอาเดินไปเดินตามพี่เสียไปเลย เออหนู ยี่เหยหนู อ่ะถอย ไปเร็วๆสะกิดขาให้ถอยไปเอิญเอิญ โบเมนไปทางนั้นได้ย้ายไปทางพี่
เน่เน่เน่มาทางนี้มาทางนี้
เฮงแต่สิติดกูเก่าด้วยนั่นมาทางพี่ อืม เอาสะกิดสะกิดสะกิดป้าเดินตามหนูอ่ะ ป้านี่ก็เชิมด้วยเนี่ย เออดึงดึง
โอ้เมื่อกี้วงที่จะ มันมันเตะกันนี่
<laughs> ดีนะไม่ไปพังสารตะปูเนาะเนาะวาเนาะดูนะคะแม่แม่ค่ะ
ดูสภาพที่นี่มาข้างนอกเลย
ดูสภาพน้องวามาโอ้ยหักเลยนะคะนี่ เต็มเลยดิบอกไปกินอันเขาเขาเนาะ
ถ้าออกไปข้างนอก
อืม
ข้าวเขาเลย
ไม่ใช่น้องวาเขาเป็นคนติดแม่เนาะเป็นเด็กติดแม่ก็เลยไม่ไปไหนไกล เอา โอ้ยเนาะ วันโกนนั่นก็ป้าแก้วตาวันนี้ก็วาเลนไทน์เอาจัดไป อะไรอย่างนี้หนอ กลัวน้ำหรือเปล่าลูก
ไม่กลัว
แล้วเอาไม่กลัวแล้วขึ้นมาทำไมป้า
นี่ลงไปบ้านนะลูกเอ้ย
ลงไปตามพี่เสียแล้ว ลงไปตามน้อง เออดึงโซ่ดึงเชือกไป
ถอยถอยถอยแม่นะลูกถอย
เออ
นี่นี่ ก็วนไปอีกล่ะ
บ่บ่สนใจ บ่สนใจค่ะฉันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ถอดขาไหม
เอาละถอดเชือกตรงที่ผูกกับต้นกับต้นไม้ก็ได้แล้วก็ปล่อยมา
เออถอดเชือกเลยก็ได้เสีย
อืม
นี่เรามามัดข้างบนนี่
มัดเดี๋ยวก็พันกับลูกอีกแหละ <laughs> เดี๋ยวมาพันกับลูกอีก
จากกีแต่กัดสมองเต็นโม กำลังโม่เราชุมพลนู่
อ่ะถอยถอย
จองเฮ้ย อาเซียวอ่ะ
เออเอาถอยถอย
ดีแต่ว่าเอาอ้อยมานะไม่งั้นหนู
ได้อ้อยบ่โล
เออได้อ้อยโล
<laughs> เอ้ยว่าเนาะ เพราะว่าลมแรงด้วยฝนแรงด้วยเด้เมื่อกี้อืมแล้วน้องอาจจะเล่นเนาะแล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวยู
ลมแรงด้วยเมื่อกี้เนี่ยโอ้
ก็ทำให้หลุด ต้องใส่ตัวยูไว้นะคะ
ดีนะไม่ออกไปกินข้าวเขานี่กินข้าวเขานี่ทำยังไงเยอะ
เอาเสียให้เขาตัวเนาะ
โอ้ยข้าวเขากำลังจะอันนี้ดูเนอะ
ก็พอดีแหละเกี่ยวข้าวให้เขาเลยนะว่านะ
โอ้ ไม่ได้เลยนี่ มันนึกว่ามันจะไม่รู้ใช่ไหม นั่นนะโรยออกไปเล่นถึงหน้าตรงนั้นนะแต่ไม่ออกไปนะ พี่เสียเขาทำยังไง ถอด
เขาจะถอดขามั้ง
ขาเลย เออถอดขาอย่างนั้นแหละแล้วก็อันนี้โซ่ไป
อืมถอดขาแหละง่าย
แล้วจะขึ้นมาหาลูกกันเลย
ขึ้นมาลูกเป็นไรแล้วฮ่าฮ่า
ขึ้นมาหาลูกเลยอ้าวนิ่งนิ่งนิ่งแม่ละรุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นมาหาลูกเขาเลย
อืม ได้ไหมล่ะ โอ้โหก็พันอยู่อย่างนั้นเลยเนาะแกจะไปไหนได้
เอานิ่งเอานิ่งแม่ละรุ่งนิ่ง เนาะแค่นั้นก็ออกมาไม่ได้เนาะ
อ่า อ่ะวางตะกร้อตัว
ถอยถอยถอย
เกาะมาถอยถอย
ถอย
เกาะหูมาละ
ถอยไปใส่ ถอย
เอ้ยไปไป ไปปอกไว้ก่อนเดี๋ยวลุงมาถึงแล้ว
ไล่มาถึงแล้วออกจากชุมพลแล้วว่าป่านนี้
อืม โอ้ย
ใส่วะ เอานิ่ง นิ่ง นิ่ง
<laughs>
เนาะ ถึงไหมเสีย ถอยอีกถอย
สกิดสกิดแม่ดาวลุงถอย
ถอยถอย ถอยแม่ลุงถอยวะเยอะ
อ่ะโอเคได้แล้วลูกได้แล้วอ่ะ
อ้าวได้
อีกนิดนึงบ่
ถอยถอยอีกถอยอีกเออเออเออ นี่
พอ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 
พอพอเอาไปเลยไหน
อืมเนาะ
อ้าว ทำมันเจงดะกีกิกันนี่เจงกี่ได ทำไมหนูว่าเป็นไรฮะ
<laughs> ว่าบอกว่าแม่จ๋าหนูไปเที่ยวมาจ้า <laughs> หนูไปเที่ยวมาบ่ โอ้โห แม่กับลูก ภารกิจเสร็จสิ้น <laughs> ลูกก็หลุดเดินเที่ยวแม่ก็พันอยู่กับหลักอ้าว ความวุ่นวายเนาะอ้าวอ้าวอ้าว
ขี่ขี่รถมาเห็นเห็นขี่รถมาวิ่งมาเลยเนาะวิ่งมาโยนอ้อยให้โยนอ้อยให้เสร็จ
ไม่รู้
จะขี่รถกลับไปวิ่งสกัดหน้ารถอีกโอ้ยไม่ให้ไปเนาะ
ไม่ให้กลับบ้าน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนว่าหนูเหงาบ่ โอ้ยเนาะ
ไม่ให้ไปอีก
อยู่เป็นเพื่อนหนูก่อนหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยใช่ไหม
น้ำขึ้นเยอะใช่ไหมวันนี้น่ะ
น้ำขึ้นเนี่ยเขาปล่อยน้ำมาไงบอกว่าถึงชุมพวงแล้ว นี่แหละมา
ขึ้นเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวก็ขึ้นมาถึงนี่เลยนี่ ท่วม
จะไปไหนอีก
ไปไหนอีกแล้วนั่น
ไปไหนอีก
ปอกขาเฮงตะบดีน้องอะป้า เดี๋ยวหลุดอีก <laughs>
นี้ได้เบรกแล้วทีนี้ไม่ได้เบรก
นี่นะตอนนี้ภารกิจของน้องเสียสำเร็จแล้วนะคะนี่พี่เสียของเรานะคะ อ่าใส่ปกให้น้องหวาเรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องงามโชคปกละ Family นะคะอะไรวะไปเที่ยวถึงไหนมา ฮะ <laughs> โอ้ยเนาะ